ต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความมั่นคงดี มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ ต้นเดือนแบบนี้คนวันจันทร์งานจะดีขึ้นครับ แล้วก็คนวันจันทร์เนี่ยเรื่องการเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ เป็นราย 2 สัปดาห์ หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าดวงรายปักษ์นั่นเองครับ แต่ว่าที่นี่ฮะเราจะเรียกกันว่าดวงรายสัปดาห์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะทำเป็นคลิปประจำสัปดาห์นะครับ แต่เนื่องด้วยว่าหลายคนอยากจะให้มันกว้างมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอทำเป็นดวงรายปักษ์กันเลยนะฮะแต่ว่าเราจะเรียกกันว่าดวงรายสัปดาห์นะครับ จะเป็นกันอย่างไรนะครับ ใครเกิดวันอะไรนะครับ วันนี้อาจารย์โจจะมีวิธีการเสริมดวงนะครับ แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ ใครเกิดวันอะไรนะฮะคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ ให้ทีมงานของพวกเราได้มีกำลังใจในการทำงานดีๆแบบนี้ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าดวงรายสัปดาห์ของคนวันอะไรจะดีที่สุดนะครับไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ ใครเกิดวันอาทิตย์นะครับ เราจะใช้ไพ่พระราหูนะครับ วันอาทิตย์นะฮะเอาละฮะวันอาทิตย์ได้แล้วนะครับ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมนะครับ คนวันอาทิตย์ครับจะมีเหตุการณ์ใหม่ ๆ เกิดขึ้น การงานจะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าได้ไพ่ปุตตะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะดีขึ้น แล้วก็คนที่หวังที่จะมีบุตรมีลูกมีบริวารนะครับค่อนข้างดีครับ การเงินจะได้มาจากการทำงานล้วนๆครับ การเสี่ยงโชคถามว่ามีไหมก็ต้องตอบว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยการเงินดีขึ้นแต่รายจ่ายก็เยอะแล้วก็เสี่ยงโชคก็จะได้รับโชคด้วยนะครับนี่ครับไพ่โชคลาภขึ้นมาครับมาจากเลขทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชม เลขนำโชคของคนวันอาทิตย์ได้แก่เลข 2467 2467 นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความรักคนโสดจะมีความรักที่ดีครับคนรู้จักคนที่เป็นเพื่อนกันนะครับก็จะเป็นความรักด้วยนะครับคนมีคู่ดูแลกันดีครับสุขภาพครับมีคนเข้ามาดูแลนะครับค่อนข้างดีนะแล้วก็ภาพรวมของคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องตอบว่าดวงดีโชคดี happy มีความสุขนะครับงานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีสุขภาพก็ดีโชคลาภก็มีวันอาทิตย์เนี่ยเอาไปเลยฮะ5ดาวครับดวงดีมากๆครับดีใจด้วยนะครับ นะฮะเราจะพยากรณ์กันเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์ของวันที่ต่างๆที่ผมพูดมาอย่างเงี้ยนะฮะคนวันอาทิตย์ดวงดีครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมครับต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความมั่นคงดี มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ ต้นเดือนแบบนี้คนวันจันทร์งานจะดีขึ้นครับแล้วก็คนวันจันทร์เนี่ยเรื่องการเงินครับค่อนข้างที่จะโฟล์นะครับมีรายรับเข้ามา ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายติดต่อกับผู้คนคนวันจันทร์จะได้ข่าวดี แล้วก็คนที่ทำเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับคนวันจันทร์คุณก็จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดระวังมือที่3คนมีคู่ระวังมีปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคนวันจันทร์ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงวันแข็งแรงคืนนะครับใครที่ป่วยเจ็บป่วยนะฮะก็ต้องบอกว่ากำลังจะดีขึ้นจะได้หมออยู่หมอยาดีนะครับโชคลาภนะครับอาจจะมาจากผู้ใหญ่นะครับอาจจะมาจากเลขเก่าๆนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข5 3 2 8 5 3 2 8นะครับภาพรวมขอให้คนวันจันทร์เนี่ยอดทนใจเย็นๆอย่าใจร้อนทำอะไรอย่าเร่งรีบนะครับดวงของคนวันจันทร์ก็จะดีขึ้นสมหวังสมความปรารถนาครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมนะฮะงานก็ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวอสังหานะครับการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้นะครับแต่มีรายจ่ายเยอะแล้วก็ระวังติดขาดเป็นหนี้เป็นสินการเงินเนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะครับวันอังคารส่วนเรื่องความรักคนโสดจะมีคนมีอายุมีสีมีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องละนะฮะคนโสดนี่ข่าวดีครับส่วนเรื่องของคนมีคู่เนี่ยความรักดูแลกันดีครับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพของคนวันอังคารไม่ดีเลยนะฮะในสัปดาห์นี้คนวันอังคารดวงไม่ค่อยดีครับโชคลาภก็ต้องหวังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลข6543 6543นะครับขอพรดูนะครับแล้วก็คนวันอังคารต้องหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับงานค่อนข้างดีลงตัวทำธุรกิจธุรกรรมเจ้าของกิจการก็ดีงานประจำก็ดีก็ถือว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยดวงดีในเรื่องงานมากๆครับใครที่อยากจะขยายกิจการอยากจะเริ่มต้นอยากจะได้งานใหม่คุณจะมีข่าวดีงานที่เกี่ยวข้องกับการขายรถการเดินทางนะครับจะกลับมาคึกคักนะฮะการเงินก็มีเงินแบบฟลุกๆจะมีโชคนะคนวันพุธกลางวันนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยดีขึ้นนะฮะแล้วก็ใครที่จะคิดจะทำประกันนี่ก็มีข่าวว่าจะได้ทำนะฮะเป็นดวงเสียเงินนะฮะแล้วก็เรื่องความรักช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับเรื่องโชคลาภแน่นอนครับมาจากที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่นะฮะเลขนำโชคได้แก่เลข4 5 7 8นะฮะภาพรวมนะฮะถ้าคนวันพุธกลางวันเนี่ยไม่ใจร้อนนะครับไม่ทำอะไรแบบเกินตัวไม่ทำอะไรแบบผิดพลาดค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยชาววันพุธกลางวันอาจารย์โจเชื่อเหลือเกินครับว่าดวงชะตาราศีค่อนข้างดีสมหวังสมความปรารถนาครับถือว่าเป็นดวงที่ดีนะครับเอาไปเลยฮะ4ดาวครับวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เอาไปเลยนะฮะ4ดาวนะครับวันอังคารเอาไป2ดาวนะครับแล้วก็วันพุธกลางวันเอาไป4ดาวนะครับให้ดาวกันด้วยนะฮะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับการงานค่อนข้างเหนื่อยมีอุปสรรคมีปัญหากับคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะครับขอให้ชาววันพุธกลางคืนเนี่ยอดทนแล้วก็มีความตั้งใจ นะครับแล้วก็ทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีนะครับระวังนะฮะระวังอารมณ์ระวังจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวครับการเงินค่อนข้างดีครับมีรายรับเข้ามามีงานนอกเข้ามามีเงินเข้ามาแบบสะพัดนะฮะเพราะว่าการเงินเนี่ยอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยครับอย่าว่าใช้เงินเกินตัวมีเยอะใช้เยอะไม่เอานะครับส่วนเรื่องของความรักช่วงนี้เหนื่อยครับเครียดกังวลนะครับคนโสดต้องโสดก่อนนะฮะแล้วคนมีคู่ระวังเรื่องอารมณ์นะฮะจะมีปัญหานะครับสุขภาพครับค่อนข้างดีครับแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วก็จะมีบุตรมีบริวารมีข่าวดีเรื่องของการมีลูกนะครับเรื่องโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นครับภาพรวมก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ใจนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าดีในเรื่องเงิน แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับอย่าใช้โทสะในการทำงานนะครับก็ขอให้คนวันพุธกลางคืนระมัดระวังเรื่องอารมณ์และการใช้สตินะครับเอาไปเลยครับ2ดาวครึ่งครับดวงก็มีปัญหาบ้างนะครับผ่านพ้นได้ครับมากันในวันพฤหัสบดีครับการงานครับคุณจะต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้วก็อย่ายึดมั่นถือมั่นตัวเองจนมากเกินไปนะครับแต่ว่าคนที่ทำงานแบบโซโล่เดี่ยวฟรีแลนซ์เจ้าของกิจการอันนี้ดีนะครับเชื่อมั่นตัวเองแต่ว่าคนที่ทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นแผนกอันนี้ไม่ work ครับมีเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวังนะครับการเงินก็รายจ่ายรับมาแบบน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะแต่เข้ามาหลายช่องทางนะครับแล้วก็การเงินเนี่ยก็จะมีเหตุได้ต้องจ่ายไปด้วยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์รับซ้ายจ่ายขวาถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของความรักนะฮะค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็คนที่โสดจะมีข่าวดีในเรื่องความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับสุขภาพก็แข็งแรงครับแล้วก็จะหายป่วยครับแต่ต้องระมัดระวังกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับเรื่องโชคลาภครับมีโอกาสไหมก็อาจจะมีโอกาสจากการขอแล้วก็ได้เลขมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนใกล้ตัวคนรู้จักนะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคเหมือนกันนะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างภาพรวมเขาบอกว่าให้คนวันพฤหัสเนี่ยหมั่นไหว้พระทำบุญเสริมดวงสวดมนต์นะครับในสัปดาห์นี้อาจจะต้องเน้นเรื่องของการไหว้พระทำบุญสวดมนต์นิดนึงครับเพราะว่าชาววันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวแบบลึกลับนะครับอาจจะเห็นหรืออาจจะไปในสถานที่ที่แบบว่าน่ากลัวแล้วก็อาถรรพ์นะครับยังไงก็ทำบุญเสริมเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะเอาไปแล้ว3ดาวครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับการงานครับของคนวันศุกร์ครับจะได้เริ่มต้นนะครับจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะฮะคนวันศุกร์มีข่าวดีครับเกี่ยวกับเรื่องของการมีครรภ์มีบุตรนะฮะตั้งครรภ์มีบุตรใครอยากจะมีลูกนะฮะคนวันศุกร์ก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะครับเรื่องการเงินเป็นไงบ้างการเงินถือว่าดีแล้วก็เป็นดวงที่มีโชคนะครับคนวันศุกร์นะอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีครับเรื่องของความรักก็ดีนะครับสุขภาพก็ต้องระวังอุบัติเหตุเพศภัยนะครับมีโชคไหมก็ไม่ได้เด่นโดดเด่นมากนักแต่ว่าการเงินของคนวันศุกร์ดีอยู่แล้วนะครับถ้ามีโชคลองดูจากเลขที่เดิมๆเลขที่เคยซื้อมาเลขที่ตั้งใจซื้อกันเป็นประจำแต่มันไม่ถูกมันอาจจะมาออกงวดนี้นะครับแล้วก็ภาพรวมขอให้คนวันศุกร์ใจเย็นๆหมั่นหาศึกษาวิชาความรู้และโอกาสต่างๆเพราะว่าคนวันศุกร์เนี่ยกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโอกาสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความรักเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยคนวันศุกร์นี่ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆครับเอาไปเลยฮะ3ดาวครึ่งนะฮะคนวันศุกร์ถือว่าในดวงนี้ถือว่าอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีใช้ได้ครับ ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับการงานครับข่าวดีเหลือเกินครับคนวันเสาร์ดวงดี happy มีความสุขงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับการลงทุน โบรกเกอร์นายหน้า agent ประกันทำ project เริ่มต้นงานใหม่โอ้โหต้องบอกว่าคนวันเสาร์งานดีสารพัดครับการเงินมีอุปสรรคและมีปัญหานะครับคนวันเสาร์การเงินมีอุปสรรคและปัญหางานดีแต่ว่าเงินตอนนี้ยังไม่ดีอาจจะต้องรอคอยนะครับแล้วก็คนวันเสาร์อาจจะต้องมีเหตุแล้วจ่ายนั่นจ่ายนู่นจ่ายนี่ปัญหานั่นนู่นนี่สารพัดสารเพวุ่นวายปวดหัวจริงๆครับความรักก็เหนื่อยนะครับไม่ค่อยดีครับสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับโชคลาภก็ไม่มีนะครับภาพรวมก็ต้องหมั่นไหว้พระทำบุญสวดมนต์แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อนนะครับคนวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าดวงชะตาราศีไม่ค่อยดีครับมีปัญหามีอุปสรรคนั่นนู่นนี่เยอะเด่นเรื่องงานแต่เรื่องอื่นนี่สอบตกเกือบหมดนะครับยังไงคนวันเสาร์นะครับไปทำบุญเสริมดวงหน่อยนะครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเอาไปเลยฮะ2ดาวครับคนวันอังคารกับคนวันเสาร์ดวงไม่ค่อยดีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับในแต่ละวันนะฮะอาจารย์โจจะเจาะลึกให้นะครับโดยเปิดไพ่นะครับว่าคนแต่ละวันนั้นนะฮะจะต้องทำบุญเสริมดวงกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนเลยนะครับวันอาทิตย์นะครับไหว้พระประธานขอขมาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ไปทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์เล็กนะครับวันจันทร์ครับทำบุญด้วยการทำบริจาคโลหิตนะครับถวายของมีคมนะครับแล้วก็ทำบุญสร้างกุฏิหรือสร้างวัดวาอารามนะครับคนวันอังคารครับไปปล่อยสัตว์ใหญ่ครับแล้วก็ทำบุญกับคนสูงวัยนะครับไปกันต่อนะครับคนวันพุธกลางวันนะครับทำบุญนะครับไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับแล้วก็ทำทานนะครับให้กับคนยากไร้นะครับวันพุธกลางคืนครับวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับแล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับวันพฤหัสบดีครับทำบุญกับคนยากไร้นะครับทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็หมั่นทำทานบ่อยๆนะครับวันศุกร์ครับวันศุกร์ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าถวายน้ำดื่มแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับวันเสาร์ปล่อยปลา10 ตัวนะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ใครนับถืออะไรก็บูชาตามนั้นได้เลยครับสัปดาห์นี้อาจารย์โจไม่ได้ฟิกนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีดวงดีนะครับเอาละฮะนี่คือดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะดูจากช่องทางไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับกด Subscribe ฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็กด Facebook กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีดวงดีร่ำรวย happy มีความสุขสมบูรณ์ผลผลครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับลากันไปก่อนนะครับโชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ